อีกไม่นาน นายจะได้รู้ตัวจริงของฉันสักทีแล้วนะ อิโมโนยามะโนโครุ ไงชอบมากเหรอ ชอบมากเลยนะ
แล้วนายเป็นใครกันล่ะ
ต้นไม้ต้นนี้ไง ต้นเกาลัด ฉันน่ะชอบมากเลย เพราะที่ต้นเกาลัดเนี่ยมีความทรงจำที่สำคัญมากของฉัน
ความทรงจำที่สำคัญเหรอ
ความทรงจำที่นานแสนนานมาแล้ว
นายอะเป็นใครกันนะ
ตอนความกลัวสีขาว น่าเสียดายที่เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะผมรู้สึกว่าจะลืมไปแล้วเลยว่าหน้าของแม่น่ะเป็นยังไง ทั้งที่ผมรักแม่มากที่สุด แต่ก็หายไปจากความทรงจำจนได้ ผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ยกโทษให้ผมด้วยนะครับแม่ คุณแม่ครับ วันหนึ่งในฤดูร้อนที่แสนจะอบอ้าว ผมได้รับอนุญาตให้พบกับคุณแม่ของผม ที่ใต้ต้นเกาลัดนั้น แม่
แม่ดูสิจ๊ะ เหงื่อออกเต็มตัวเลยลูก ได้โปรดเถอะค่ะให้ฉันได้พบกับอิโดมุลูกของฉันด้วยเถอะค่ะ
ลืมไปแล้วเหรอครับ คุณอิโดมุเป็นทายาทที่ถูกต้องของตระกูลยูไดจิ จะให้พบกับคุณอีกไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ
ได้โปรดเถอะค่ะฉันเห็นแค่แวบเดียวก็ยังดีนะคะ
ต้องขอโทษด้วยครับแต่เราจะปล่อยให้ทุกคนทราบเรื่องของคุณไม่ได้ เพราะจะทำให้ตระกูลยูไดจิเสื่อมเสียนะครับ
อะไรกัน
กลับไปซะเถอะครับ
ได้โปรดเถอะค่ะ ช่วยไปบอกกับคุณผู้ชายให้ทีสิคะ
แต่นี่เป็นคำสั่งจากคุณผู้ชายเองเลยนะครับ
พ่อเป็นคนพรากแม่ แล้วก็ความทรงจำทุกอย่างเกี่ยวกับแม่ไปจากผม แม้แต่รูปถ่ายของแม่ แล้วผม ก็ไม่เคยเรียนรู้วิธีร้องไห้เลยด้วย ไม่เคยรู้เลยว่า ร้องไห้เขาร้องกันยังไง ไม่รู้เลย
ผมไม่ยอมเด็ดขาด ทำแบบนี้มันเกินไปแล้วนะ
คุณทาคามุระ คนที่แจกใบปลิวนี่ก็คือคนนั้นเหรอคะ
ก็คงจะเป็นคนร้ายรายนั้นน่ะแหละ ยังดีนะ ที่ไม่มีใครในโรงเรียนแคลมของเราเชื่อใบปลิวนี้
ทุกคนเชื่อมั่นในตัวคุณโนคารุอยู่แล้วนี่นา จริงมาก
ใช่ค่ะ
ฉันเกลียดนายนะสิแค้นนายที่แย่งแม่ของฉันไปไงฉันแค้นนาย
แม่เหรอ
ประธานครับ พอจะนึกอะไรออกบ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับเนี่ย
คนร้ายนี่เป็นใครกันคะ รู้แล้วเหรอ
ฉันแค่ คิดอะไรเพลินๆน่ะ
คงจะเหนื่อยแล้วสิครับ ผมไปชงชามาให้ดีกว่าครับ
งั้นให้ฉันช่วยด้วยคนนะคะ
งั้นฉันจะเอาคุกกี้มาให้ค่ะ ถ้างั้นวันนี้ฉันขอ straight tea กันแล้วกันนะ
ค่ะ
ครับ
ยูไดจินี่ ฉันมีเรื่องจะคุยกับประธานอิโมโนยามะน่ะ <laughs> ได้ไหมะ
กับฉันเหรอ
คือว่าฉันน่ะ อยากจะเข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกชมรมนักสืบแคลมป์ด้วยคนน่ะสิ
ฮะ
ชมรมนักสืบเหรอ
เอ๊ะ
มีอะไรเหรอ
คอมพิวเตอร์มันบังคับไม่ได้นะครับ
ทางนี้ก็เหมือนกันน่ะขี่เข้าไปแล้วมันไม่ยอมรับเลยครับ เป็นอะไรน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เครื่องผลิตหมอกมาเริ่มทำงานเองแล้วครับ อ๋อ เครื่องนั้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์นี่เหรอ
ปล่อยไว้แบบนี้ ต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆเลย
ตอนนี้น่ะในโรงเรียนของเรากำลังเกิดเรื่องวุ่นวาย คนร้ายลึกลับเนี่ยฉันอยากจะช่วยตามหาด้วยคนน่ะ
จะช่วยเหรอ
ศัตรูเป็นพวกใช้สมอง เพราะฉะนั้น ชมรมนักสืบแคลมป์ของเราก็จำเป็นต้องมีมันสมองที่เยี่ยมยอดด้วย
หมายถึงนายเองอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้สิ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ ฉันว่าฉันเก่งกว่าทุกคนที่อยู่ในนี้ก็แล้วกันนะ
มั่นใจตัวเองเหลือเกินนะ
นั่นสิ
ถ้าทำให้มันไส้แล้วก็ต้องขอโทษด้วย ว่าไงล่ะ สำหรับอิโมโนยามะแล้วนะมันเป็นเรื่องที่ไม่เลวเลยไม่ใช่เหรอ
ก็ตามใจสิ อิโดมุคุงเป็นบุคคลที่มีความสามารถสมควรจะได้เป็นสมาชิกชมรมแคลมป์ของเรานี่นะ
ประธานครับแต่ผมว่าชมรมนักสืบของเราเนี่ยมันสำคัญที่ทีมเวิร์กด้วยนะครับท่านประธาน
ใช่ค่ะฉันก็คิดอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่า เราคงต้องให้เวลาสักพักหนึ่งโดยให้เข้าร่วมชมรมในฐานะสมาชิกฝึกหัดไปก่อน
ประธานครับ
คงไม่ว่าอะไรนะ ยูเดจิคุง
ได้เลยครับ
ห้องกรรมการนักเรียนฝ่ายประถม ฮัลโหล
สบายดีเหรอประธานอิโมโนยามะ ได้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวฉันขึ้นมาบ้างหรือยัง สมาชิกชมรมนักสืบแคลมทุกคน ฉันยูเดจิอิโดมุ ฉันจะต้องสืบหาตัวจริงของนายให้ได้เลยคอยดู ไม่มีทาง ไม่ว่าใครก็ไม่มีทางตามจับตัวฉันได้หรอกว่าไงนะ <laughs> พวกนายน่ะลองดูที่นอกหน้าต่างก่อนสิ
อะไรเนี่ย
หมอกนี่ครับ หมอกจัดมากซะด้วย
เป็นไปได้ยังไงล่ะ
คนที่จะแก้ไขเหตุการณ์คราวนี้ได้ ก็มีแต่อิโมโนยามะโนครุเท่านั้น
หมายความยังไง อากิระ
ครับ
โทรไปที่ห้องวิจัยทางอากาศของมหาวิทยาลัยแคลมซิ
ครับ
ห้องวิจัยทางอากาศงั้นเหรอ
ถ้าอย่างนั้นหมอกพวกนี้ก็เกิดจากเครื่องสร้างความกดอากาศอะสิ
เรื่องสร้างความกดอากาศเหรอ
ตอนนี้ที่ห้องวิจัยทางอากาศน่ะกำลังทดลองสร้างเครื่องที่ใช้ควบคุมความกดอากาศในระดับต่างๆเพื่อเลียนแบบธรรมชาติยังไงล่ะครับ
โทรติดต่อห้องวิจัยได้แล้วครับ
ครับ ประมาณ30 นาทีก่อนคอมพิวเตอร์ของที่นี่บังคับไม่ได้ครับ
ตอนนี้ทัศนวิสัยภายในโรงเรียนเป็นศูนย์เลย
ใช่ กระแสไฟที่ส่งไปยังเครื่องควบคุมถูกตัดหมด แต่ว่ามีกระแสไฟสำรองที่ไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้เรากำลังดำเนินการซ่อมเครื่องอยู่นะครับ
แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็อาจเกิดเรื่องใหญ่ได้นะ
ตัวประกาศบอกนักเรียนทุกคนที่อยู่นอกห้อง ให้รีบหลบเข้าไปในตึกที่อยู่ใกล้ที่สุดโดยด่วนเลยนะ
ครับ
ฉันจะไปที่ห้องวิจัย
หมอกจัดอย่างเงี้ยเหรอคะ มันอันตรายเกินไปนะ
คนร้ายบอกว่าคนที่จะแก้ปัญหานี้ได้มีแต่ฉันคนเดียวนี่นะ
ถ้าอย่างนั้นผมไปด้วยแล้วกันนะครับ
ผมไปด้วยเหรอ
ไม่ไหวละมั้ง
เอ๊ะ
ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ฉันถนัดกว่าอยู่แล้ว
แต่ว่า
ฉันว่าเขาพูดถูกแล้วล่ะ
ประธาน
ถ้างั้นช่วยหน่อยก็แล้วกัน ขอถามอะไรหน่อยจะได้ไหม ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะถามอะไรแปลกๆหรอก ทำไมถึงมาเข้าชมรมนักสืบแคลมป์ล่ะ
ก็เพราะว่าชมรมนักสืบแคลมป์จำเป็นจะต้องมีมันสมองที่เยี่ยมยอดนี่นะ
ไม่ใช่อย่างนั้น motivation หรือแรงจูงใจน่ะ รักความถูกต้องเหรอ
ไม่ใช่แล้วเพราะว่าความชอบส่วนตัวเท่านั้น
ความชอบส่วนตัว
มันง่ายไปหรือยังไง
ไม่ใช่ ก็ไม่เป็นไรหรอก
ถ้างั้นนะฉันขอถามนายมั่งได้มะ
เชิญเลย
นายนะ คิดว่าคนร้ายรายนี้เป็นใคร นึกเอาไว้บ้างหรือเปล่า ช่วยตอบหน่อยได้มะ
นึกสิ
และเป็นใครกันล่ะคนร้ายน่ะ
เรื่องนั้นน่ะยังบอกไม่ได้หรอก
เพราะอะไรล่ะ
ต้องการไงล่ะ
ต้องการ
เพราะฉันยังไม่เข้าใจเลยว่า เขาคนนั้นต้องการอะไรกันแน่
ยังไม่รู้อีกงั้น ปีนขึ้นไปทางนี้เหอะ หมอกหนาอย่างนี้น่ะ มัวเดินหาทางไปห้องวิจัยอยู่แบบเนี้ยมีหวังมืดก่อนแน่ๆถ้าปีนขึ้นไปทางนี้นะจะช่วยย่นระยะทางได้เยอะแยะเลย หรือว่านาย ไม่มั่นใจในกำลังของตัวเอง
ใครว่า เราไม่มีเวลามาโอ้เอนะไปเถอะ เดี๋ยวก็สิ
ประธานจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ผมเป็นห่วงจังเลยอ่ะ
ประธานน่ะคงกำลังมีแผนอะไรแน่ๆ เราเชื่อใจเขาจะดีกว่านะ
ยอด อีกนิดเดียวเท่านั้น พยายามหน่อยนะอีกนิดเดียว จับมือฉันเอาไว้สิ จับมือฉันเอาไว้สิ จับมือฉัน อ้าว เร็วเข้าสิ
เออ ขอบใจนะ
ห้องวิจัยทางอากาศนั่นน่ะอยู่ข้างหน้านี่แล้วไง
ยอดไปเลย
เก่งจังแฮะ
เป็นไง
อีกนิดเดียวเท่านั้น ถ้าเราตัดระบบควบคุมคอมพิวเตอร์ของคนร้ายได้ keyword แคลม เครื่องสร้างความกดอากาศ ไม่ได้ฮะ
อิโมโนยามะโนโครุไง คนร้ายบอกไว้ว่าคนที่จะแก้ไขปัญหาคราวนี้ได้คืออิโมโนยามะโนโครุเท่านั้นนี่นะ
สมเป็นอิโมโนยามะจริงๆ สำเร็จแล้ว
คอมพิวเตอร์กลับเป็นปกติแล้วล่ะ
งั้นปิดเครื่องเดี๋ยวนี้เลย เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็หายห่วงแล้วนะ เหลือแต่รอให้หมอกค่อยๆจางหายไปจะเป็นปกติเท่านั้นเอง
เก่งมากเลยนะเนี่ย
นายเองก็เหมือนกัน
ฮะ
ท่านประธาน
ช่วงนี้ในโรงเรียนของเรามักเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นบ่อยๆแทบทุกวัน คนร้ายก็คือ อิโมโนยามะโนโครุ ซึ่งก็คือ ตัวผมเอง ขอย้ำอีกครั้งช่วงนี้ในโรงเรียนของเรามักเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นบ่อยๆแทบทุกวัน คนร้ายก็คืออิโมโนยามะโนโครุซึ่งก็คือผมเองครับ
ใช้คอมพิวเตอร์สร้างภาพแล้วก็เสียงขึ้นมานี่
คอมพิวเตอร์เหรอ
คนร้ายคงจะคิดป้ายความผิดให้กับท่านประธานอีกงั้นละสิใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
ฮะ
ใครๆก็ดูออกว่าเป็นภาพที่จงใจสร้างขึ้น เทคนิคแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะสร้างยากอะไรเลยนี่นะ แต่ฉันว่าเขาจงใจจะสร้างเรื่องวุ่นวายต่อจากนี้ไปต่างหากล่ะ อีกไม่นานเราคงจะได้รู้
ถ้าอย่างนั้นคนร้ายต้องการอะไรล่ะครับ
ท้าทายนะสิ นี่เป็นการท้าทายท่านประธานโดยตรงเลยละ
จับมือฉันเอาไว้สิ จับมือฉันเอาไว้เร็วเข้า
นายไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะฮะ
ฉันก็กำลังลืมเรื่องแย่ๆอยู่นะ
เรื่องแย่ๆเหรอ
ลองปีนขึ้นไปดูมาสนุกนะ
แต่ว่า
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ มาจับมือฉันเอาไว้สิ จับมือฉันสิ
เอาสิ
ฉันจะได้เจอกับแม่แค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นน่ะ กลับไปโตเกียวก็ไม่เคยได้อยู่ด้วยกันนะ ไม่เคยเลย
แล้วพ่อ
พ่อของฉันน่ะเหรอ เขาน่ะรักงานมากกว่าฉันซะอีกอะ
เหงาเหรอ
ฉันน่ะเป็นลูกผู้ชายนี่นะ แม่ยังทรมานใจมากกว่าฉันอีกนะ ฉันทนได้อยู่แล้ว
ถ้างั้นพวกเราอะมาเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ นะ แล้วพวกเราก็อยู่เล่นด้วยกันโดยไม่สนใจเวลา วันต่อมา แล้วก็ต่อจากวันนั้นเรื่อยมา
พวกเรา สนใจแต่เรื่องเล่นสนุกกันแทบทุกวัน ที่ใต้ต้นเกาลัดต้นนี้ยังไงล่ะ
แม่คะ
โอ้
ตายจริง เอาละจ้ะไม่เป็นไรแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
แม่ของฉัน แม่ของฉัน เป็นแม่ของฉันเท่านั้น
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่เคยเห็นเขามาที่ต้นเกาลัดต้นนั้นอีกเลย ที่ใต้ต้นเกาลัดนั่น นึกแล้วเชียว ว่าจะต้องเป็นนาย